คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับผมนะครับช่อง Steve kp นะครับผมก็วันนี้นะครับมีกล่องดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือกล่องเดินหอบนะฮะ กล่องยี่ห้อนี้นะฮะก็จะเป็นแบบ เดินหอบอัตโนมัตินะครับก็คือไม่มีปุ่มเปิดและไม่มีปุ่มปิดนะครับ สวิตช์ก็เช่นกันไม่มีนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมก็ ถามว่าใส่กับรถอะไรได้บ้างก็มี เฉพาะหัวฉีดอย่างเดียวนะครับผมได้แค่หัวฉีดนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการใส่นะครับใส่ง่ายมากครับผมมีแค่ทั้งหมด มีแค่4สายนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับผมไป ก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมหลังจากคลิปเมื่อกี้นะครับผมก็ มา มีสายอะไรบ้างนะครับผมมีทั้งหมด4สายนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน สักครู่นะฮะ สายหลุด นี่นะครับผม ก็มีทั้งหมด4สายด้วยกัน สายเขียวคือ สายกาว นะครับ สายต่อ สายกาวก็คือสายอะไรก็ได้ที่ลงกับเครื่องนะครับแต่ผมจะเอาลงที่คอยหัวเทียนนะครับผม คอยหัวเทียนคือตัวล่างนะครับผมอันล่างจะไม่มี ตัวไปไหนเลยเราก็เสียบไว้ที่นี่นะฮะตัวสีเขียวสายเขียว ส่วน สีแดง เรามาดูสีแดงกับสีดำ นะครับผม สีแดงกับสีดำ เราก็จะต่อเข้ากับจะมีปลั๊ก ใช่ตัวนี้ไหมใช่อันนี้นะ อันนี้ผมก็ทำไว้แล้วนะครับ อันนี้จะต่อเข้าตรง map sensor นะครับผม map sensor เรือนลิ้นเร่ง นะครับ1เส้น แล้วก็มีตรงปลั๊กหัวฉีดอีกนะครับผมเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ อาจจะถอดยากสักนิดนึงก็นี่นะครับผมอันนี้เป็นปลั๊ก ของหัวฉีดนะครับผมเป็นปลั๊กหัวฉีดนะฮะก็ตัดฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินดำให้เราตัดของสีชมพูเขียวนะครับผมจะเป็นของรุ่น Honda นะครับอันนี้สำหรับ Honda นะ ส่วนอันนี้ ลืมบอกคุณผู้ชมครับว่าสายไหนเข้าสายไหนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมเอาแบบง่ายๆเลยนะ จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผมคุณผู้ชมจะได้ทำตามด้วยนะครับผมโอเคนะ ไปเดี๋ยวเราลองทำตามกันเลยครับก็นะครับผมมาว่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมจะต่อให้คุณผู้ชมดูนะครับแต่ว่ารถผม มันเหมือนกับว่ากล่องมันรวนหรือว่าความจำหลักมันรวนนะครับมันเลยไม่หอบให้นะฮะ หอบให้ก็ตอนเครื่องร้อนจัดนะครับ อันนี้เป็นกล่องบอมซิ่งบอมนี่กล่องซิ่งนะครับผมเป็นกล่องเดินหอบโดยเฉพาะ ผมเคยมีตัวหนึ่งนะครับเป็นกล่องที่แบบว่า เป็นกล่องที่เปิดปิดเองนะครับผมอันนั้นต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับก็คืออันนั้นต้องใช้แบตอันนี้ไม่ต้องใช้แบตครับรถคุณไม่มีแบตก็ใช้ได้ครับก็เพียงแค่ว่าเราต่อเข้ากับพวกนี้นะครับ แล้ว เอาง่ายๆครับคือรถคุณสตาร์ทติด รถสตาร์ทติดนะฮะขอแค่รถสตาร์ทติดก็ใช้ได้แล้วครับกล่องตัวนี้นะอันนี้ก็เป็นตัวปรับจูนนะครับมีเดินแรงเดินเบาแล้วแต่คุณนะครับผมเดินช้าเดินเร็วโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มา เริ่มการต่อนะครับผมอันดับแรกผมจะเริ่มจากสาย ที่มีมาให้คู่กันจะเป็นสายนี้นะ นี่นะครับผมจะเป็นสายสี ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะ นะ จะเป็นสายที่ให้มาคู่กันนี่แบบนี้นะ ก็คือสายสี แดงสีดำ ดำขาวนะ ก็เริ่มจากสีดำขาวก่อนแล้วกันนะครับ สีดำขาวเข้าตรงไหนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับดูกันแบบใกล้ๆชัดๆจะๆนะครับ สีขาวผมจะเอาเข้าต่อกับไอ ตัว map sensor นะฮะ map sensor เรือนเร่ง นะครับผม อันนี้เราต้องมาปาดสายไฟออกนะครับแล้วเราก็ใส่เอาเองนะฮะ คือเขาไม่ได้มีกิ๊บมีอะไรให้แบบแต่ก่อนนะแต่ก่อนเป็นแบบกิ๊บหนีบเข้าแล้วก็ถึงสายไฟเลย อันนี้เราก็หมุนให้แน่นนะครับถ้าคนใช้งานจริงนะฮะเดี๋ยวเวลามันขยับแล้วรถมันจะรวนไปหมดนะครับอย่าให้สายขยับจะดีที่สุดอันนี้ผมแค่ทดลองนะครับ ต่อมา สายสีดำ นะสีดำก็ต่อเข้ากับไอตัวปลั๊กหัวฉีดนะฮะ ก็อาจจะพูดแบบรวนๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยนะครับไม่ค่อยมีเวลาว่างถ่ายนะ โอเค นะครับเอาหมุนให้แบบแน่นๆนะครับอย่าให้ขยับได้ถ้ามันขยับได้มันเหมือนกับว่ารถมันจะรวนนะครับ แล้วทำให้กล่องความจำหลักเราเสียนะครับ คือกล่อง ECU นั่นแหละกล่อง ECM อะไรนั่นแหละกล่องหลักจะเสีย อันนี้เป็นปลั๊กหัวฉีดนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเนี่ยของตัวเนี้ยเห็นไหมครับ เราแค่ถอดมาแล้วเราก็ปาดสายไฟแล้วเราก็ใส่ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับสักครู่ ใส่ยังไรวะ สักครู่นะครับ ต่อมานะครับเหลืออีก2สายนะฮะเหลือสีแดงกับสีเขียว นะครับผมเหลือสีแดงกับสีเขียว สีเขียวเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นขั้วเป็นเขี้ยวแบบนี้มาให้นะครับมีแค่อันเดียวนะ สีเขียวผมจะต่อเข้ากับสายกาว นะครับ ก่อนที่เราจะต่อ กล่องเดินหอบทุกชนิดนะครับให้เราปิดสวิตช์กุญแจก่อนจะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไล่เก็บสายไฟทีหลังเนาะหลังจากที่ติดตั้งเสร็จ อันนี้ผมแค่มาสาธิตใส่ให้ดูนะครับเผื่อใครที่สนใจอยากลองสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ กล่องเดินหอบอัตโนมัตินะฮะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปหาดูได้ครับ โอเคผมจะคลายออกมาสักระยะหนึ่งเพื่อที่ว่าให้ ไอตัวสีเขียวนะ มันเข้าไปอยู่ข้างในได้ โดยที่เราไม่ต้องถอดออกมาให้สุด เอาแค่น็อตพอขยับพอ แล้วก็ลองเสียบดูเสียบเข้าไปดูว่าเสียบเข้าได้ไหม ก็นะครับผมหลังจากที่ผม ตัดคลิปไปเมื่อกี้นะครับแป๊บเดียวเองใส่ได้เลยครับผมสงสัยมันจะเขินกล้องนะฮะอันนี้ก็เนี่ยครับดูใกล้ๆกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะขยายเข้าดูให้ ซูมให้นะ เห็นนะครับ ตัวนี้ฮะ ผมแค่เอาไว้ข้างๆน็อตเฉยๆนะครับมันเป็นสายกาวนะครับผมเราต่อตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะครับแต่อันนี้ผมแนะนำให้ต่อตรงคอยดีกว่า นะครับต่อตรงตูดคอยนะครับผมแล้วต่อมาตัวสำคัญเลยนั่นก็คือสายสีแดง นะครับอันนี้คือสายที่4นี่นะฮะ อันนี้นะครับคือสายที่4สายที่4จะมีมาแบบนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับผมไม่ตัดนะ เพราะว่าเราจะตัดไปทำไมล่ะก็ในเมื่อเขามีให้อยู่แล้วนะครับ มันต่อง่ายมากนะครับคุณผู้ชมเลยหยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราดึงยางลงหน่อย แค่นี้ นะครับเราจะเห็นเป็นคู่แบบนี้นะครับนั่นก็คือต่อ คอยชนคอย งงนะครับมันต่อยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าต่อยังไงนะ ก็อันดับแรกนะครับให้เราดึงคอยฝั่งนี้ออกนะครับผมดึงปลั๊กคอยฝั่งนี้ออก ค่อยๆดึงนะครับถ้าเป็นรถใหม่ดึงยากนะครับต้องถอดกาบออกค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ มาแล้วก็จับตามผมนะครับผมเมื่อเราถอดออกมาแล้วจะมีนี่นะครับเป็นเงี้ยงหนึ่งเงี้ยง แล้วก็เป็นตัวแบบเดียวกันกับอันนี้เลยนะครับ นี่ จะตัวแบบเดียวกันนะครับแบบนี้โอเคนะแล้วก็เป็นตัวแบบนี้ก็คือเหมือนตั้งขึ้นมาแบบนี้ โอเคเนาะ มาแล้วเราทำไงต่อให้เอาตัวนี้ครับเสียบแทนตัวตัวนี้ นะครับเสียบแทนกันไปเลย สักครู่นะครับ อียา มันสงสัยมันตื่นเต้นไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะครับ ย่าโอเคใส่ได้แล้วหนึ่งเส้น แล้วอีกหนึ่งเส้นนะครับนี่เลย พระเอกหลัก นะครับเราแค่เสียบเข้าไป นี่ เอาดึงยางลงหน่อยก็ได้เพราะว่ามันต้องการความยาวอยู่ จริงๆไอ้ยางตัวเนี้ยไม่น่าจะมีมาให้นะครับ ไม่สมควรจะมีมาให้เพราะว่า ไอ้ของเดิมมันก็มีแล้วอันเนี้ยนะ แต่ถามว่าดีไหมดีครับ ดีกว่าเขาไม่มีให้นะฮะ เราดันเข้าไป ติดตั้งง่ายครับผมไม่เกิน10 นาทีนะฮะ ติดตั้งด้วยตัวคนเดียวได้ไม่ต้องพึ่งช่างนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้แบตนะฮะรถ โอเค เข้าแล้วแหละ โอเคนะฮะเรามาย้ำกันอีกทีนึงครับใส่หัวเทียนก่อน โอเคเรามาย้ำกันอีกทีครับผม สายสีขาวนะครับ ดูนะฮะ สายสีขาวต่อเข้ากับ MAP sensor ของเรือนลิ้นเร่งนะฮะส่วนสายสีดำต่อเข้ากับ ปลั๊กของหัวฉีด นะครับผมปลั๊กไฟสายหัวฉีดนะแล้วต่อมาเส้นสีเขียว สีเขียวต่อสายกาวและสีแดงต่อเข้าคอยโอเคนะฮะไม่มีแบบ จะไม่มีสวิตช์นะฮะไม่มีสวิตช์เปิดปิด นะครับผมอันนี้เป็นแบบอัตโนมัติเลย นะฮะ ก็แค่ใช้ไขควง ในการปรับจูนเท่านั้นนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันครับเรามา test ว่า เราจะรู้ได้ยังไงโดยที่ยังไม่สตาร์ทรถนะครับ ว่ากล่องมันทำงานหรือเปล่านะครับผมกล่องใบนี้ทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยครับว่าจะปรับยังไงก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะลองปรับไปทางขวาสุดดูก่อนครับแล้วลองเปิดสวิตช์กุญแจอย่างเดียวอย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับ ดูว่า มันจะช็อตหรือไม่ช็อตหรือเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูที่ไฟตัวนี้นะครับ โอเคนะ1 2 3นี่ แบบนี้คือใช้ได้ 100% ครับ ถ้ารถใครไม่มีแบตอ้าวคุณรู้ว่าคุณต่อตรงแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับสตาร์ทได้เลยสตาร์ทแล้วรอเครื่องร้อนหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจแต่รถผมต้องเครื่องร้อนเท่านั้นนะครับ เรามาดูฟังก์ชันกันเลยครับผมอันนี้กระพริบเร็ว อันนี้เริ่มช้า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  มันจะเดินหอบแบบช้าช้าช้าแล้วก็ช้าสุด ก็ มาแล้วเราก็มาลองสตาร์ทรถกันดูครับ สักครู่นะฮะ ผมขอปรับแบบเป็นธรรมดาดูก่อน ยังไม่ต้องเดินเร็วเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมันจะเหนื่อยซะก่อนเดี๋ยวมันจะเดินต้องหอบโอเคครับ แล้วทำยังไงต่อล่ะทีนี้ มีแค่สองมือเนาะ มีแค่สองมือซะด้วย มาลองเปิดสวิตช์กันดูนะมองเห็นกล่องไหมเนี่ย เห็นแล้วทรมานตัวเองเหลือเกินนะ เห็นนะครับผมเห็นไฟกระพริบอยู่นะผมจะลองสตาร์ทดูนะครับ เห็นไหมครับ รถผมมันเหมือนกับว่ากล่องมันบอกว่าติดโค้ดหรือไม่ก็กล่องหลักมีปัญหานะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ใส่อยู่ที่ 12,500 รอบนะครับ สองมือนะอยู่นี่ครับไม่ได้จับคันเร่งนะฮะ ดับนะครับผม ลองแบบเร็วดูบ้างนะฮะ เห็นนะครับ ก็ กล่องเดินหอบอัตโนมัติมันหอบยังไงนะครับผมก็เราสตาร์ทใช่ไหมฮะดูนะครับพอเวลาผมสตาร์ทนะครับ เห็นไหมมันก็จะทำงานนะครับพอเวลาเราเร่งหรือออกตัวปุ๊บไฟก็จะค้างนั่นคือจะไม่ทำงานครับ เห็นไหม นะครับพอเราผ่อนปุ๊บมันทำงานเองนะฮะ ก็ นะฮะก็โอเคนะครับก็ตามที่เห็นนะครับผม ก็ถ้ารถใครมีอาการจะเร่งดับนะฮะก็ให้เราทำการปรับตั้งคันเร่งขึ้นนะฮะ ปรับจูนคันเร่งขึ้นตรงอากาศเรือนหรือไม่ก็ตรงฝั่งนู้นนะฮะ ต้องรอให้เครื่องร้อนก่อนนะครับผม ก็นะครับผมใครที่ชอบอันกล่องแบบนี้ติดตั้งง่ายก็ลองไป search หาดูนะครับหรือว่า กดลิงก์เข้าไปก็ได้ครับผมนะช่วยผมซื้อหน่อยนะครับผมกล่องของ บอมนี่ กล่องซิ่งนะฮะเป็นกล่องเดินหอบนะครับตัวนี้ หรือใครสนใจก็โทรไปได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับผมอยากรู้เป็นยังไงรถแบบไหนใส่ได้หรือไม่ โอเคนะ ก็ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับผมสำหรับคนที่ว่ารถ มีกล่องความจำดีนะครับผมของผมก็กล่อง ECU ก็เปลี่ยนให้น้องไปแล้วนะครับผมแล้วส่วนผมก็เอากล่องซิ่งมาใส่ครับผม ถามมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามางัดให้ดูกันครับ ไหนๆก็ไหนๆเนาะได้ทำคลิปแล้วเนาะ มานะครับ ผมจะมีทั้งกล่องส้มแล้วก็กล่องสีดำนะครับ นี่ เห็นนะอันนี้ก็เป็นรหัสของเขานะครับ อันนี้จะเป็น ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับแต่ว่ามันปลดรอบ ก็คือเวลาเบิ้ลตัด มันจะเบิ้ลตัดรัวเลย นะครับ แต่มันทำให้กล่องหลักเสียกล่องหลักเดิมเสียนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสียไปเรียบร้อยแล้วนะครับกล่องเดิม ก็ เนาะก็อย่างที่เห็นนะเนาะของทุกอย่างมันก็มีได้มีเสียเหมือนกันนะครับผม ก็รอซื้อกล่องหลักของแท้มาใส่นะครับผม รอซื้อกล่องหลักของแท้มาใส่ แล้วก็มา test ดู ใหม่อีกรอบนะครับผมว่ามันจะดีไหม ถ้าเกิดว่า test แล้วดีโอเคผมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ รถนะครับผม กะว่าจะรีวิวเลยจะดีไหมเอาไว้รีวิวคลิปหน้าแล้วกันครับจะได้มีหลายๆคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูจะได้ไม่เบื่อครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผมไปแล้วผมก็มาบอก เรื่องกล่องเดินหอบแล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่อยากทำรถสายตรงสายแต่งอยากทำเดิมทำอะไรได้หมดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามเข้าไปตอบแล้วก็ทำคลิป ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผม ก็ไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ